จุดพลุปีใหม่นะครับ ไปแล้วครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบห้า อยู่ร้านพี่นัทพี่เพชรนะครับ อยู่ที่ ขอนแก่นนะครับ ร้านอีเป็ดนะครับ เมื่อกี้ก็เล่น เล่นดนตรีกันนะครับ ตอนนี้อยู่ อยู่กลางทุ่งนานะครับ เดี๋ยวดูของคนอื่นจุดด้วยนะครับ เนี่ย อันนี้ ดวงจันทร์แล้วก็เมืองขอนแก่น เนี่ยฝั่งนี้นะครับ อยู่ทุ่งนานี่เห็นหมดเลยนะครับ เสียง เสียงพี่นัท รู้สึกแบบว่า คือเราเป็นมนุษย์นะนะ เราเกิดมา เราก็มีอะไรร่วมกันนะครับ ความเป็นมนุษย์ก็คือฉลองปีใหม่ร่วมกัน ปีใหม่เอาใหม่ครับผม ตั้งใจ ตั้งใจทำในสิ่งที่เราคิดไว้นะครับ อันนี้บอกตัวเองครับ <laughs> ตั้งใจแล้วก็สุขใจด้วยแล้วกัน อื้อหือ สนุกอยู่คนเดียว ฝากช่องด้วยนะครับ สุขใจมันนี่ก็ ลอง ลงคลิปเยอะๆขึ้นนะครับ
ปีใหม่ทุกคนนะขอให้มีความสุขความเจริญอย่า
อันนี้พี่นัทพี่นัทชาแนล
โด่งดังเหมือนผู้นะคะขอให้หมดโรคหมดภัยหมดพยานแล้วนะผลสุดท้ายเราต้องมาดูของคนอื่นไม่ทัน ของเรามีสามลูก
<laughs>
โอ้ยสามหมดยังหมดยังโอ้ยังไม่หมดเอ้ยเยอะนะรอบตัวเลยนะพี่ตั้มเนาะ
โอ้ทำไมเยอะจังที่นี่ อืม รอบ อยู่ทุ่งนานี่ดีมาก
รอบตัวเลย
เห็นหมดเลย
เออ เออโอ้ยังไม่หมดยังไม่หมด
อืม
เราอาศัยของคนอื่น เออ เราใส่ของคนอื่นหมดยังหมดยังพี่ตั้ม
เดี๋ยวจะแพนเดี๋ยวจะแพนไป
หมดยัง หมดยัง
มีไหม หมดยัง
เงียบกริบหมดแล้ว
<laughs> สรุปของเรานี่สวยที่สุด
สวยที่สุด เพราะเราอยู่กลางทุ่งนา
อ่า เราเห็นมุมเยอะ
ไอ้พี่ตั้มสวัสดีปีใหม่จ้า
โอ้ เช่นกันครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยครับรวยๆเด้อพี่ตั้มเด้อ
ใน ขอให้
โอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
ยัง อันนี้ไทยอุดรเดอร์นะครับ ไทยอุดรเดอร์
ไปอุดรเด้ออ่ะยังไม่หมดมันโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห เขาจุด
ตั้งกล้องตั้ง
เขาจุดให้เรา
เขาจุดให้เราตั้มเขาจุดให้เราเยอะมาก
อ่า จุดให้เรา
เขาจุดให้เราเขาจุดให้เรา
นี่
โอ้โหเขาจุดให้เราเอาบังวิวเออเราลงเออเขาจุดให้เราโอ้โหจิงเกอร์เบลของเรามีกี่ลูก
เออ
สามลูก
สามลูก
เราหาซื้อได้แค่นั้น
โอเค หมดแล้ว
เอาหมดแล้วไอ้สวัสดีปีใหม่โอ้โหไอ้สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี ดิอ่าบ๊ายบาย
สวัสดีทุกท่าน
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วจ้ะ
bye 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 bye
เขาบ๊ายบายพี่ตั้มบ๊ายบายโอ้โหตกของมา
ไปพวกเรา
ไปขึ้นตั้มไปฉลองกันต่อมุมนี้สวยพี่ตั้ม
สวย
โอเคขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในที่สิ่งใดสมความปรารถนาในปีใหม่เด้อนะคะรวยๆเฮงๆทุกคนด้วยจ้าฝันดีด้วย
ใช่แล้ว เราอยู่กลางทุ่งนาเราเสียงดังได้ไหมพี่
ได้จ้ะ
ขอให้โลกสงบสุข
จ้าขอให้เรารวยรวยรักไทยอุดรเด้อได้ยินบ่หัว
<laughs> หูตึง <laughs> เออใช่
ได้ยินบ่หัวฮะ
<laughs> เสียงตึง
หูตึงอย่าหาเมียใหม่เด้อ
เออ
บ๊ายบาย
bye bye ครับ
นอนหลับฝันดีเด้อ เอฟ ซี เด้อรักๆเด้อขอบคุณมากค่ะ
โอเค ห้านาที